ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ผมไออยากเย็น Channel นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม มาค้ายิงปืนอีกแล้วนะ ถ้าถามว่าผมได้รองเท้าคู่นี้มาจากไหน ดูเพชรผมสิ ลดไปจากสามสิบเก้าเหลือสิบสามเลยเนี่ย อ่า นะ เพราะว่าผมไปหมุนกล่องละ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นด่านเกาะต่อเลยนะ โอเค จำได้ว่าอยู่ที่ด่านนี้นะ part ที่เท่าไหร่แล้ววะ จำไม่ได้ น่าจะ part ห้านะ โอเค part ห้าละนะ ที่บอกว่าไปเล่นหลังไมค์ยังไม่ได้เล่นเลยนะ ยังไม่มีเวลาว่าง ข้ามไปเถอะ โอเค ถ้าเสียงพัดลมเข้าก็ขออภัยนะครับ พยายามอย่าโดน damage นะช่วงแรก แต่กูจะโดนก็เพราะไอ้ตัวสีม่วงนี่แหละ ยิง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  อุ้ย อะไรอะไรอ้า เจ็บ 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 เจ็บจี๊ด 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 กว่าจะมาเนาะ นะ กว่าหมาจะเกิด ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค นะ ตอนนี้ก็ดูโทรทัศน์อยู่อีกแล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวขอใช้ฮิวลิ่งแป๊บ โอเค เดี๋ยวเราเผามันให้หมดเลยแล้วกัน โอเค อุ้ย ใครยิงมา ใครยิงมา ฟักยู เราต้องรีบนี้ละ มาเลย อ๋อใช้ฮิว ใช้ฮิว ควรที่จะใช้ฮิว ยิง เราต้องฆ่าไอตัวที่ถือกระทาครับ โอเคเข้าใจแล้ว อุ้ย กระสุนมันแรงอ่ะ โอ้กระสุนแรงมากเลยฮะ อ๋อเราน่าจะซื้อ เดี๋ยว อ่า ใช้ปืนนี้ดีกว่ารู้สึก โอเคอะ นี่ นี่ นะปืนนี้เป็นพกรัว พกรัว พกรัว อ้าว โอเค อะไร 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 เผา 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 นะฮะ เอ้า หมาเราตาย เมื่อกี้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร หมาตายช่างหัวแม่ง เพราะแม่งเกิดใหม่ได้ นี่ศพใครนอนแข็งทื่ออยู่ตรงนี้เนี่ย หวังว่าจะไม่ใช่ศพคุณนุ่นหอมแฮ่ ฮึบ เอาไปกิน Shit Holy shit โอ้ยค่อนข้างแหลกนะ โอเค ไม่ค่อยแหลกละ เย้ง พ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟ เออ โอ้ย ขอฮิว เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ฮิว โอ้ย โดนเต็มๆเลย นะ แม่งเลย นะ ชักปวดหัวแล้วสิ ใช้ ใช้เจ็ตแพ็ค เอ้า เหยียบไม่ได้ ปัดโธ่ เหยียบตรงนี้ก็ได้อืมเหยียบไม่ได้อีก โอ้ยตายแล้ว ไม่มีที่กำบังเลยเหรอ ด่านนี้มันจะโหดร้ายไปไหนเดียว เอาเลื่อนสิ เลื่อนสิ ฮิว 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 ฮิวไม่ทัน โอ้โห ฮิวไม่ทันกันเลยทีเดียว ยิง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  ยิงฮะยิงฮะยิง ไอ้พวกนี้ก็ อยากโดนเผาไหม นายนายอยากโดนเผาไหม โอเค โอเค ฮึบ คว้างไปแล้ว ไม่ค่อยโดนเลยฮะ ระเบิดอะ
ให้ลูกน้องยืมเงินอีกแล้วสิ ครับ ทำยังไงได้ล่ะครับพี่ ลูกน้องผมมันจน ยิ่งจน ยิ่งหาเรื่อง อะไรที่ผมพอจะช่วยเขาสบายใจได้บ้าง ผมก็ต้องทำ เพื่อให้เขามีขวัญและกำลังใจที่ดีในการทำงาน แม้ว่าเงินเดือนจะไม่ตกถึงตัวเอง
ฮึบ โอเค จังหวะนี้พอได้ จังหวะนี้พอได้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โชคดีที่เกิดมาใน
ว้าไม่ โอ้เซ็งเป็ดเลย นะ นี่ชีวิตกูไม่เหมาะกับเลขห้าเลยวะ ฮ่าดีนะไม่ห้า อ่าห้าอะไร เจ้า
สวัสดีครับ
น่านะ ตอนนี้นี่อยากได้เกาะไอรอนแมนมาถล่มที่นี่แม่งทิ้งเลย อ๋อ นี่ไงหุ่นยนต์ของมัน โอ้ เออบิน บินเพื่อฮิว บินเพื่อฮิว
มาทุกอะไรของสิ่งนี้
ไม่ใช่ ป้องกันภัยด้วย ย่า ดีนะตกมาไม่เป็นอะไร ถ้าเป็นอะไรนี่กูตาย กูแต่เดี๋ยวตอนเนี้ยเป็นแล้ว เป็นแล้ว เป็น โอ้โห จะจะเลย เฮ้ยทำไมมันโหดจัง นะด่านนี้โคตรโหดเลย
ช่วงนี้ต้องโทรหากันบ่อยหน่อย
ยังโหดเลย
นี่เราก็
อะไรคาถา ไฟเหรอ ไฟเหรอ นะโอ้โห อยากหยิบอาวุธในโต๊ะนี้มาก กูจะหยิบดาบเล่มนี้เลย นะ แม่งเป็นดาบไฟ เป็นดาบที่ damage เยอะที่สุดนะฮะ คือตอนนี้ต้องพยายามทำ damage ให้เยอะๆฮะ เพราะว่าหมาจะได้ไปช่วยกัดไอตัวหุ่นยนต์ เฮ้ย ช่วยหมา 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 หมาเป็นไรไหม โอ้ช่วยหมาก่อนนะ คนรักหมา คนรักหมาห้ามดูคลิปนี้ ไม่ใช่สิ ห้ามโหลดเกมนี้มาเล่นเลยดีกว่า เฮ้ยไม่ หมาตาย จำ โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เหมือนอยู่ในดงซอมบี้ อ่า
วันนี้
มา มา มาเลยมา เออ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละมา โอ้ย อย่า อย่าฆ่าหมา บอกว่าอย่าฆ่าหมา อุ้ย
นั่งกันในบ้านนะตี้ไม่ต้องเป๊ะขนาดนี้นั่งนั่ง
โอเคฮะ โอเค คุณผู้ชมขอจบคลิปไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปเล่นหลังไมค์แล้วนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการ cast เกมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ